อันนี้คือขยะหนึ่งปีที่ออฟฟิศเล็กๆนะครับคนประมาณสิบคนสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการส่งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเอาแบบที่คุณสะดวกนะครับบางอย่างไม่ต้องเสียตังค์ด้วย KongGreenGreen ครับอ่ะKongGreenGreen คลิปนี้นะครับจะมาดูว่าเมื่อเราแยกขยะกันไว้แล้วนะครับเราควรจะส่งไปไว้ที่ไหนนะแล้วก็วิธีการส่งเนี่ยเขาส่งยังไงนะครับรับรองว่าง่ายมากตามมาดูเลยฮะนี่จำกันได้ใช่ไหมครับน้องเล็กแม่บ้านสาย Green ของเราเราก็ยังคงใช้แรงงานน้องเล็กอย่างต่อเนื่องนะฮะ แบกขยะจากที่เก่านะครับมาอยู่ที่ใหม่มากองอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังแพ็คแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เตรียมแพ็คแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะแพ็คให้ดูบางส่วนก่อนแล้วกันเพราะว่าเราแยกกันไว้ละเอียดมากมีหลายอย่างมากนะครับมีทั้งเนี่ยกล่องกระดาษมีทั้งหลอด เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ขยะพลาสติกที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนที่หลายคนสงสัยนะครับเรามาเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
อันนี้คือขยะ พี พี ค่ะ
ขยะ พี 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 เป็นยังไง เออ พีพีจริงๆด้วย
จะมีจะมีจะมีบอกค่ะ
เออ
เราต้องสังเกตสัญลักษณ์ข้างหลังค่ะ
จำได้ไหมคลิปที่แล้วที่เราเทรวมมาเป็นภูเขาเลยนะฮะอันนี้เล็กก็มาแยกอีกทีหนึ่งอันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วส่งไปไหนเอ่ย
ใช่ค่ะ ส่งไปบริษัทซีโร่ค่ะ นี่
Zero Waste YOLO นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าลืมเขียนว่าบริจาคพลาสติกกำพร้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
อืม เขียนเลยเขียนเลย พลาสติกกำพร้าก็คือพลาสติกที่ไม่มีคนแย่งกันแบบขวดใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพลาสติกที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับเขาส่งไปที่ Zero Waste YOLO เขาไปทำอะไรอะไรเขาไปทำอะไร เดี๋ยวผมแอบดูโพยก่อนโพยของผมเนี่ยนะฮะก็มาจากเพจที่ชาวรักโลกก็รู้กันเป็นอย่างดีจากเพจลุงซาเล้งนะครับพลาสติกบางถาดอาหารฝาครอบแก้วเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกกำพร้าแยกได้หกประเภทมี พี อี ที เอช ดี พี อี แอล ดี พี อี พี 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 เอส นะครับคุณเผลอทิ้งไปเยอะแล้วใช่ไหมพวกนี้เนี่ยคุณล้างแล้วคุณเก็บไว้มันเป็นรีไซเคิลได้ โอเคเดี๋ยวเล็กอย่าเพิ่งแกะเอ้ยอย่าเพิ่งปิด
อ้าว
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้อ่ามีนี่อีกอันหนึ่งโอ้อันนี้พวกกล่องใสๆไง
ใจร้อน ใช่อันนี้ พี เอช ค่ะ
นี่พี
พี เอช
เอส
ใช่ ส่งบริษัทเดียวกันค่ะ
อ่า ส่งไปที่เดียวกันอย่าลืมเขียนว่าบริจาค พลาสติกกำพร้า ครับลืมลืมลืมมีลืมบทมีลืมบทแต่ว่าเขาบอกแล้วนะครับว่าพลาสติกเนี่ยจะต้องล้างให้สะอาดนำไปตากให้แห้งแล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกให้หมดก่อนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
บริจาคพลาสติกกำพร้านี่นี่นะฮะ อ่ะอันนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปอันนี้นี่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 เป็นขยะประเภทอะไร
อันนี้คือขยะวนค่ะ
ขยะวน
ใช่
งงใช่ไหมขยะวนคืออะไรวนเนี่ยคือโครงการวนที่เขาจะส่งขยะเนี้ยไปให้นะครับซึ่งเป็นขยะประเภทไหน
ลักษณะเหนียวค่ะ มันเป็นพลาสติกค่ะแบบว่าเหนียวมาก
เหนียวก็ส่งไปที่โครงการวนโครงการวนเนี่ยก็คือส่งไปตามที่อยู่เขาก็ได้หรือว่าสามารถเอาไปหย่อนที่ตู้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมีสถานที่รับคือ
เออ
Imperial ใช่ไหมคะ หรือว่าเซ็นทรัลสักอย่างหนึ่ง
อ่า <laughs> มีเขาจะมีตู้
<laughs> หนูจะ หนูจะ
ตู้รับบริจาคพลาสติกนะครับของโครงการวน
ใช่ใช่ใช่หนูจะโกงสถานที่นิด
เออ ถ้าอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ของเรานี่เราจะโครงการวนตู้อยู่ที่ไหน
ๆ ก็จะมีแบบ เซ็นทรัลอีวิว
เพราะฉะนั้นอันนี้
อันนี้เรา
น้องเล็กก็เลยไม่ได้เขียนไม่ได้จ่าหน้าถึงใคร
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งเอง
เดี๋ยวเราไปส่งเองที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ เซ็นทรัลอีวิวค่ะ
เอ อเซ็นทรัลรีวิวลองลองลอง search ดูครับว่าโครงการวนเขามีตู้รับบริจาคที่ไหนก็ หาที่ที่ใกล้คุณนั่นแหละนะฮะต่อไป อันนี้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 
อันนี้ขยะเชื้อเพลิงค่ะ
ขยะเชื้อเพลิงหลายคนไม่รู้มันจะเอาไปทำอะไรนะครับก็เป็นขยะเชื้อเพลิงอย่างที่น้องเล็กบอกอืมส่งไปไหน
ใช่ค่ะ ส่งไป เอ็น สิบห้า ค่ะ ไปทำเชื้อเพลิงแทนถ่านหินค่ะ
อืมนี่นะครับเอาไปเผาทำเชื้อเพลิงล้างทำความสะอาดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่กับเราเนาะมันอยู่ในบ้านเรากว่าจะเก็บสะสมได้จำนวนเยอะเนี่ยถ้าเราไม่ล้างปุ๊บมดมาแมลงสาบมาแน่นอน
ใช่ค่ะ ถึงจะตากแดดแต่ก็มีกลิ่น
อืม ถูกต้องก็
ใช่ค่ะ
ล้างไว้ใครกินนะครับออฟฟิศนี้ใครกินก็ล้าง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 ไว้นะล้างไม่ทันก็ให้น้องเล็กช่วยล้างเนี่ยแหละครับอ่าต่ออันนี้คือ
อันนี้จะเป็นฝาน้ำค่ะ
ฝาน้ำ
ใช่ค่ะ
เป็นฝา พี อี นะถ้าจะไม่ผิดใช่ พี อีนะครับ
ใช่
เอช ดี พี อี ส่งไปไหน
ส่งไปพีเชียส
พีเชียดพลาสติกนะครับเขาเอาไปทำอะไร โอ้ ติ๊ก
เป็นกระถางต้นไม้ได้ใช่ไหมคะ
อ่าเขาเอาไปแบบว่าหลอมแล้วเขาก็ทำขึ้นมาเป็นงานศิลปะเป็นกระถางต้นไม้เป็นอะไรได้นะครับลอง search พรีเชียสพลาสติกนะครับผมครับ
จะจำแต่ชื่อบริษัท
<laughs> แค่รู้แค่ว่าส่งไปไหนมีที่รับก็โอเคแล้วเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเออเราไม่ได้ไม่ได้โยนเขาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์อะไรอีกอะไรอีก
ค่ะ แล้วก็จะมีกล่องโฟมค่ะ
อันนี้นะครับมา น่ากลัวขนลุก
<laughs>
กล่องโฟมนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับขอกราบขออภัยเลยใครที่เห็นว่าเรามีจำนวนเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงแล้วแต่ว่าเราเป็นกองถ่ายเนาะบางทีก็มีคนสั่งอาหารก็มากินในออฟฟิศหรือว่าบางทีเราสั่งข้าวกองโดยที่ไม่รู้ว่าร้านเขาบรรจุใส่โฟมอย่างนี้นะครับก็มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งมันเราก็ล้างแล้วเก็บไว้นะครับแล้วก็มาศึกษาต่อว่าโอเคเขามีที่รับเนาะ
มีค่ะ
ส่งไปไหนเอ่ย
บริษัท Environ ค่ะ Plus
นี่
Environ Plus <laughs> ใช่ค่ะ
Environ Plus นะเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปทำเม็ดโฟมค่ะ
อ่าอ่านอ่านโพยก่อนเขาบอกว่าจัดเตรียมรวบรวมแผ่นโฟมไปจนถึงเศษโฟมที่แตกหักและทางบริษัทรับซื้อราคาอยู่กับความสะอาดปริมาณและระยะทางการส่งเขาเอาไปเป็นรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติกได้ด้วยนอกจากที่เป็นแบบกล่องโฟมข้าวกล่องแล้วเนี่ยยังมีโฟมอะไรอีก
โฟมที่แพ็คกับของมา
เออพวกแบบเวลาส่งของเนาะทีวีตู้เย็นอะไรอย่างงี้นะจะมีโฟมพวกนี้มาได้เหมือนกันโฟมล้างหน้าได้ไหม
ใช่ค่ะ อุ้ยพี่คนละอย่าง
<laughs> อ่านี่แหละอันนี้แหละนี่แหละ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ถุงแกง
จำได้ไหมเราเทถุงกองถุงกองเลยนะเราเทถุงแกงออกมาเป็นภูเขาเลยภาพเก่ามาครับปั้ง
ใช่ค่ะ
นั่นไงเห็นไหมครับโอ้โห ถุงแกงนี่ขนาดหลีกเลี่ยงแล้วก็ยังเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราก็ล้างเก็บไว้ก็ส่งไปที่ที่อยู่อยู่ไหนโครงการ Green Road นะครับโครงการ Green Road ใช่ถุงหูหิ้วก็ได้นะถุงแกงหลอดบีบอะไรอย่างนี้นะครับล้างให้สะอาดตากให้แห้งส่งไปที่โครงการ Green Road หรือว่าไปที่ Zerowaste YOLO ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าพลาดพลั้งหรือว่าจำเป็นที่จะรับมาแล้วเนี่ยของทุกอย่างคุณแยกไว้เถอะคุณล้างไว้เถอะนะครับอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ทิ้งให้มันปนเปื้อนนี้เราเอาเฉพาะพวกพลาสติกที่เห็นนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะให้ดูว่าวิธีการส่งมันไม่ได้ยุ่งยากเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการส่งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเอาแบบที่คุณสะดวกนะครับบางอย่างไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นแพ็คให้เรียบร้อยก่อนจ้า ถ้าเป็นแม่ค้านี่ ร้านนี้ดูขายดีนะดูไปส่งของหลายที่เปล่าส่งขยะ ปกติแล้วเป็นรถโดยสารนะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นรถขยะ <laughs> ขยะเต็มรถเลยเป้าหมายแรกครับ จุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปไปไหนจ๊ะ
ไปรษณีย์ค่ะ
จริงๆเราจะไปไปรษณีย์ที่ห้างเพราะฉะนั้นเขาก็จะปิดช้าหน่อยถ้าเป็นไปรษณีย์ทั่วไปก็จะปิด ตามเวลาปกติไม่รู้กี่โมงสี่ห้าโมงป่ะ
ไปรษณีย์ที่ห้างเรามีด้วยเหรอคะ
มีสิ
ตู้ไปรษณีย์
มาถึงไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์ในห้างก็จะปิดช้าหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกล่องใหญ่ จะเสียตังค์เท่าไหร่ ตอนส่งก็ ส่งแบบธรรมดานะครับประหยัดหน่อยที่เขาจะคิดจากน้ำหนักซึ่งน้ำหนักเราไม่หนักอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าส่งไปรษณีย์สามารถใช้กล่องกล่อง reuse กล่องเก่าได้ นึกว่าจะต้องใช้กล่องตามมาตรฐานเขา ที่ซื้อจากไปรษณีย์เท่านั้นอย่างเดียว
สองร้อยสิบบาทครับ ถือว่าแพง นะ กล่องกล่องประมาณสามสิบสามสิบบาทกว่า ครับ
หมดไปแล้วหกกล่อง โครงการเวียน โครงการเวียน
พี่มันวนไม่ใช่เหรอ
โยนอะไรไปไม่รู้อ๋อพี่เพิ่งจะมาแก้ โยนอะไรไปนี่เงียบมุกเงียบมุกเงียบหมดเลยนี่ฮะจุดรับบริการรับขยะโครงการวน
ไก่ชช้าง
ไม่รู้ว่าได้เหมือนกันเนาะถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปอะไรเงี้ยถุงช้อปปิ้งก็มีนะถุงคุ้นๆหน่อยก็มี ซองพลาสติกซองไปรษณีย์ฮะ bubble พลาสติกกันกระแทกขนมปังน้ำตาลทรายถุงน้ำแข็งถุงผักผลไม้มาที่นี่ได้หมดเลยครับ
จะรีบนะคะ
เดี๋ยวพี่ง้างให้
เอ้ยออก
อ่า อันนี้ฟรี ฟรี ที่สุดท้ายที่เราจะมาส่งพัสดุนะครับส่งขยะของเราซึ่ง ว่ากันว่าส่งฟรีได้ส่งฟรีได้อันเนี้ยอืมนั่นคือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะแล้วก็มีกล่องมาตามกล่องเนี่ย ชเวงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับภารกิจแยกแล้วไปไหนนะครับแล้วก็ส่งไปตามที่ที่ขยะควรจะต้องไปแล้วนะ
ค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะโชคดีด้วยที่เราไปที่ที่เดียวแล้วมันได้ส่งได้ทั้งสามวิธีเลยนะ
ใช่
มีทั้งไปไปรษณีย์มีทั้งไปที่เซเว่นนี่ส่งฟรีแล้วก็ไปที่จุดรับขยะของโครงการวนนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการส่งขยะไปตามที่ต่างๆที่เราเอามาแนะนำกันยังมีอีกหลายวิธีใครสะดวกส่งวิธีไหนส่งของเอกชนก็ได้เนาะก็สามารถส่งได้หมดนะครับเราก็จะให้ที่อยู่ในการส่งขยะต่างๆไว้ในแคปแคปชั่นข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งใครมีความคิดเห็นอะไรมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้มาแชร์ความรู้กันได้นะครับอ่าใครชอบก็อย่าลืมติดตามก้องกรีนกรีนด้วยแล้วก็กดติดตามที่ช่อง
ได้
Yakcute ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย